อ๋อครับเข่งที่หนึ่ง สี่สิบห้าครับเหลือสี่สิบ สี่สิบสาม อ่ะยี่สิบสองยี่สิบห้าเดี๋ยวยี่สิบสอง โอ้ โอเคครับ ครับมือวัน วันเสาร์ก็ไปเอาอยู่หนองคาย ครับ เอาอยู่หนองคายมาอาร์ตรถมาเป็นปลาปลาจีนครับ ถือคือ คือปลาน้ำ ฮะ ว่าโลเครื่องครับ โลเครื่อง น้ำมันหนัก เหลือยี่สิบครับ เหลือสิบเก้าเดี๋ยว โอ้ผู้เฒ่าไม่เห็นหงเนาะ เปิดออกไปนี่ ร่วมร่วมไปน้ำเรื่อยๆ ปลา ปลาหนังครับมันมียังไม่ยังก็ระวังจักหน่อยครับ อ่าตอนนี้ก็ปักเจ้าของไป ครับเดี๋ยวเขาโรงพยาบาลหลายแล้วครับ ต้องเฮ็ดระมัดระวังครับ ทุกอย่างเฮ็ดระมัดระวัง ปลาหาวดีแข็งแรงครับปลาหาวดีแข็งแรงครับ นี่ ระวังครับ ผู้ผู้ขนก็เสียวเสียวครับ ผู้ขนก็เสียวบักขนาดครับเพราะว่า เคยเจอมาแล้วครับ ครับโอ้นั่น เพราะว่าเจอมาแล้วครับ นี่สภาพป่าครับ
สามสาม สามสิบหกเหลือสามสาม
โอเคครับ อืมแห้งคนนุ่มมาแล้ว
พอได้กินข้าว
ไปหนาดีๆนี่ดีๆผู้สาวสิว่ามัก
นี่ตรงนี้ หาโลหาสองโลไป
ครับ เต้นดีต้องเด้งเด้งครับ
แม่นเอาเบอร์เล่าไปแล้วเก็บเบอร์เล่าไว้แล้ว โทรหาดอกตะกี้ว่าจับเบอร์กันว่าจับโทรหาไผกันเศร้าป่าเศร้าหมอกอยู่
ว่าตายโม่ดิ ปวดตกเดียว มาเลย ไม่ก่อนเลย มาหน่อยตัวนึงเอาบ้าง
เจ้าเสียงไงเจ็ด ไอ้เจ้าเสียง เขากับไอ้เสียบอกว่าน้ำหนักปล่อยเสียเอ็นเวเขียวปล่อยฟ้องไง นี่ว่าเย็ด เย็ดเงินในกระเป๋าเสียพี่ดำปล่อยเอ็นเวซองหนึ่งนะ สีเขียว
ถ่ายว่าพิษเลย โอ้ปากขังไปโดนนี่ เบิ่งเบิ่งนะครับเบิ่งตัวขายแข็งเด้อเบิ่งระมัดระวัง ละเอียดมือเบิ่งระมัดระวัง ปานแข็งแรงนี่ดิปานนี่ พูดล่ะ
อืม
สัตว์ยางแห้ง
สามหกสามหก ยี่สิบเก้าเอ้ยเอ้ยเหลือสาม สามสาม เอา หกนาทีละ คลิปที่หนึ่งครับผ่านไปครับ